สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 28 ธันวาคม 2566 วันนี้อยู่กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างไบรตันพบกับสเปอร์เตะกันที่ The Amex Stadium เวลาตี 2:30 เจ้าถิ่นไบรตันช่วงหลังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ สืบเนื่องมาจากหลายปัจจัย แต่หนึ่งในนั้นมีแน่ๆ คือการเล่นเกมยุโรปทำให้โปรแกรมแข่งขันมีมากขึ้นนะครับทำให้ผู้เล่นแกนหลักเนี่ยอ่อนล้าฟอร์มจึงเป๋ไปแบบนี้ ขณะที่ทีมเยือนสเปอร์มีช่วงล้มลุกคลุกคลานมาเหมือนกันโดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนและต้นเดือนธันวาคมที่ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ แต่ปัจจุบันพวกเขาก็มีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับเก็บชัยมาได้ 3 นัดติดต่อกันเรทราคาเปิดออกให้เสมอเนี่ยยอมรับว่าเป็นราคาที่วัดใจมากๆนะครับออกได้หลายหน้าจริงๆ แต่ถ้าให้เลือกเนี่ยผมขอยืนฝั่งไก่เดือยทองที่กำลังท็อปฟอร์มในช่วงนี้ดีกว่านะครับฟันธงครับจัดไปที่ไก่เดือยทอง คู่ต่อมาก็ยังอยู่กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นอาร์เซนอลพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแม้ว่าจะเป็นลอนดอนดาร์บี้ที่ค่อนข้างสูสีในหลายมุม เพราะเจ้าถิ่นอาร์เซนอลช่วงหลังเนี่ยก็จัดว่าเป๋ไปพอสมควรนะครับแต่การได้กลับมาบู๊ในรังเหย้าของตัวเอง ซึ่งยังคงสถิติชนะรวด 5 เกมท้ายในลีกและซัดไม่เลี้ยงไปกว่า 13 ประตูบอกได้เลยว่าพวกเขาไม่กลัวหน้าไหนเหมือนกัน ประกอบกับทีมเยือนเวสต์แฮมแม้จะโชว์ฟอร์มเทพตบแมนยูมาหมาดๆแต่ส่วนใหญ่เป็นการลงเล่นในลอนดอนสเตเดียมทั้งนั้นนะครับขณะที่ผลงานในฐานะทีมเยือนตลอด 6 เกมท้ายในลีกเนี่ยพวกเขาปราชัยไปถึง 4 ครั้ง และก็โดนถลุงแนวรับยับเยินไปกว่า 17 ตุงนะครับจัดได้ว่าพรุนเอาเรื่อง อีกทั้งสถิติการบุกมาเอมิเรตสเตเดียมของพวกเขาเนี่ยก็มักจะเละเทะกลับออกไป ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมต่างๆนะครับแนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญา ฟันธงครับจัดหนักอาร์เซนอลสอนบอลโชว์คู่ต่อมาเป็นศึกไทยลีกนะครับระหว่าง PT ประจวบพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตะกันที่สนาม3อ่าวสเตเดียมนะครับผมเวลา 6 โมงเย็น เจ้าบ้านประจวบผลงานในลีกต้องบอกเลยว่าย่ำแย่มากๆในฤดูกาลนี้เก็บไปได้เพียงแค่ 10 คะแนนเท่านั้นนะครับตอนนี้รั้งบ๊วยของตาราง ขณะที่ทีมเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้ก็ฟอร์มแผ่วลงไปเหมือนกันนะครับตอนนี้รั้งอันดับที่ 4 ของตารางเรทราคาเปิดให้ทัพปราสาทสายฟ้าเป็นฝ่ายบุกมาต่อครึ่งลูกนะแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีกว่านะครับเพราะแน่นอนว่าบุรีรัมย์นั้นเหนือกว่ามากทั้งขุมกำลังและระบบการเล่นแถมสถิติการเจอกัน 4 ครั้งหลังสุดเนี่ยก็เป็นทีมเยือนนะครับที่เอาชนะไปได้ทั้งหมด เกมวันนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่ฝั่งต่อมีโอกาสเฮรับทรัพย์อย่างแน่นอนนะครับ ฟันธงครับจัดไปที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ก่อนจากกันวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูบอลชัดระดับ HD ฟรีที่นี่ที่เดียวต้องดูบอลฮอตเว็บดูบอลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ คลิกเลยดูบอลฮอต